ตอนที่ 33 เคล็ดวิชากระดูกมังกร โอสถกายาพิทักษ์สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของแต่ละคนได้สูงมาก แต่สิ่งที่หวังชงต้องการจริงๆ คือใช้มันเพื่อฝึกฝนเคล็ดวิชากระดูกมังกร การเสริมความแข็งแกร่งให้กับกระดูกนั้นสามารถใช้เคล็ดวิชาได้ 3 ประเภทนั่นคือเคล็ดกระดูกมังกร เคล็ดกระดูกพยัคฆ์และเคล็ดกระดูกเสือดาว จากเคล็ดวิชาทั้ง 3 นี้เคล็ดกระดูกเสือดาวเป็นเคล็ดที่พบได้ง่ายมากที่สุดมันเป็นเคล็ดที่ฝึกฝนได้ง่ายมากกว่าหากเทียบกับเคล็ดกระดูกพยัคฆ์ที่ถูกจำกัดไว้แค่ชนชั้นสูงหรือขุนนางในราชสำนักเท่านั้น อย่างไรก็ตามสำหรับเคล็ดกระดูกมังกรนั้นยิ่งหาได้ยากกว่านั้นมากอีกทั้งมันยังเป็นเคล็ดที่ฝึกได้ยากมากที่สุดที่สำคัญมันถูกจำกัดเอาไว้ถ่ายทอดในราชวงศ์โดยห้ามแพร่งพรายออกมาภายนอกโดยเด็ดขาด เล่าลือสืบต่อกันมาว่าเคล็ดวิชากระดูกมังกรเป็นเคล็ดวิชาที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณถูกคิดค้นโดยมหาจักรพรรดิเพื่อให้ลูกหลานได้สืบทอดหลังจากที่ราชวงศ์เซี่ยล่มสลายลงก็ถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์ซางจากนั้นก็ผ่านมายังราชวงศ์โจวราชวงศ์ฮั่นจนมาถึงต้าถังในปัจจุบัน ในยุคนี้แทบไม่มีใครเคยได้ยินชื่อเคล็ดวิชานี้ด้วยซ้ำ หวังชงได้มีโอกาสฝึกฝนเคล็ดกระดูกมังกรโดยบังเอิญแม้ว่ามันจะเป็นเคล็ดวิชาที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายและไม่ได้มีพลังที่สามารถสะเทือนสวรรค์และปฐพีได้ก็ตามแต่มันก็ยังเป็นเคล็ดวิชาที่ช่วยปูทางไปสู่การฝึกฝนวรยุทธ์ที่ดีที่สุด ในช่วงชีวิตที่แล้วของเขาด้วยความเกียจคร้านมันทำให้เขาเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เป็นเวลา4 ปีซึ่งมันเป็นช่วงอายุที่เหมาะสมที่สุดในการหลอมกระดูกเสริมความแข็งแกร่งขึ้นท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเขาจะฝึกหนักแค่ไหนหรือได้รับคำแนะนำจากเหล่าปรมาจารย์ยุทธมากเพียงใดเขาก็ไม่อาจก้าวหน้าไปได้เกินกว่าขั้นนักรบศักดิ์สิทธิ์ นี่เป็นความเสียใจอีกอย่างหนึ่งของเขาความล้มเหลวที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นเพราะตัวเขาเองทั้งหมด ในช่วงชีวิตนี้เมื่อเขามีโอกาสได้แก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยเคล็ดวิชากระดูกมังกรเขาจะสามารถก้าวผ่านความแข็งแกร่งในช่วงชีวิตที่แล้วและก้าวสู่ขั้นที่สูงกว่านั้น คลืนหลังจากนั่งพักอยู่ชั่วครู่ในที่สุดฤทธิ์จากโอสถกายาพิทักษ์ก็เริ่มตื่นขึ้นคลื่นพลังได้ลุกโชนขึ้นจากปากของหวังชงพร้อมกับแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา หวังชงยืนหยัดขึ้นด้วยท่าเตรียมพร้อมเขาซัดหมัดออกไปเพื่อยืดกล้ามเนื้อของเขาการฝึกฝนนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเคลื่อนไหวตามปกติแต่อย่างใดในเวลานี้เขาดูราวกับมังกรที่เหยียดร่างราบขนานไปกับพื้น เคล็ดกระดูกมังกรคือเคล็ดการลอกเลียนการเคลื่อนไหวของมังกรทั้งกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกเพื่อดึงลมปราณออกมาใช้สู่ภายนอกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพกระตุ้นจุดลมปราณทั้งหลายพร้อมทั้งแปรเปลี่ยนกระดูกของมนุษย์ให้กลายเป็นกระดูกมังกร รากกระดูกเป็นรากฐานของเคล็ดวิชาทุกแขนงและยังเป็นตัวกำหนดความสำเร็จในอนาคตของคนคนนั้นคนที่มีรากกระดูกที่ดีจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นนักแตกต่างจากคนที่มีรากกระดูกที่ด้อยกว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับทางตันที่ไม่อาจข้ามผ่านไปได้ ดังนั้นแม้ว่าเคล็ดวิชากระดูกมังกรจะไม่ใช่เคล็ดวิชาที่สามารถพลิกภูเขาหรือมหาสมุทรได้ก็ตามแต่หวังชงก็ยังให้ความสำคัญในการฝึกฝนมันอย่างมาก ภูมิพริบตานั้นหมัดขวาของหวังชงก็เปลี่ยนเป็นฝ่ามือขณะที่เขาก้าวเท้าออกไปด้านหน้าการเคลื่อนไหวของเขาประดุจราวกับพยัคฆ์ร้ายกระโจนลงมาจากหุบเขาทันใดนั้นคลื่นหมัดก็พุ่งออกไปพร้อมกับสร้างเสียงคำรามลั่นดังสนั่นออกมา กระบวนท่านี้มีชื่อว่าหมัดลมหายใจมังกรแก่นสำคัญในการฝึกกระบวนท่าหมัดลมหายใจมังกรก็คือการเข้าถึงลมหายใจของมังกรการเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายเช่นนี้กลับเกิดจากการเคลื่อนไหวของกระดูกถึง28ชิ้นพร้อมกับกล้ามเนื้ออีก64จุดทั่วร่างกายมันจะสร้างช่องว่างเล็กๆภายในร่างกายเพื่อให้พลังงานจากโอสถผ่านเข้าไปได้และง่ายต่อการเปิดจุดลมปราณภายใน ปัญหาหลักในการฝึกกระบวนท่านี้ก็คือหากไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำและไม่อาจเข้าถึงจังหวะลมหายใจของมังกรได้มันจะทำให้พลังงานจากโอสถไม่อาจเคลื่อนผ่านและอาจกลายเป็นการทำลายกระดูกและกล้ามเนื้อทั่วร่างกายแทน อาจกล่าวได้ว่าหากผู้ฝึกฝนไม่มีความชำนาญมากพอมันจะกลายเป็นการทำร้ายตัวเอง อย่างไรก็ตามหวังชงนั้นต่างออกไปแม้ว่าในปัจจุบันเขาจะเป็นเพียงแค่เด็กอายุ 15 ปีและมีพลังบ่มเพาะที่น่าสมเพชมากก็ตามแต่ในช่วงชีวิตที่แล้วเขาก็เป็นถึงจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่ควบคุมกองทัพทั้งหมดแห่งต้าถังดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่เข้าถึงแก่นของเคล็ดวิชากระดูกมังกร แปลกในขณะที่กำลังฝึกฝนอยู่นั้นจู่ๆเขาก็หยุดเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันด้วยเหตุผลบางอย่างหวังชงสัมผัสได้ว่าการเคลื่อนไหวของเขานั้นง่ายต่อการฝึกฝนเคล็ดวิชากระดูกมังกรมากเกินไปซึ่งบัดนี้มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาอีกต่อไปทั้งหมัดและร่างกายของเขาเคลื่อนไหวไปราวกับกระแสน้ำที่สามารถผสานเข้ากันได้อย่างกลมเกลียวเหมาะเจาะ หวังชงตระหนักถึงร่างกายของเขาดีก่อนหน้านี้เขาได้ใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างไร้จุดหมาย หากกล่าวอย่างถูกต้องแล้วนั้นเมื่อเขาไม่ได้ฝึกฝนมานานเช่นนี้มันควรจะเป็นเรื่องยากกว่านี้ไม่ใช่หรอกหรืออย่างไรก็ตามหวังชงกลับไม่ได้รู้สึกเช่นนั้นเขากลับรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับเคล็ดวิชาซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ระดับการบ่มเพาะพลังของเขาในตอนนี้จะรู้สึกได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ส่ายศีรษะไปมาก่อนจะทิ้งความคิดเหล่านั้นเอาไว้ในใจของเขา มังกรด้านเมคาเขาสลัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้งไปพร้อมกับหันปลายเท้ากลับมาอีกด้านก่อนจะทะยานออกไปอย่างรวดเร็วการเคลื่อนไหวนี้เรียกว่ามังกรด้านเมคาแม้ว่าปลายเท้าของเขาจะไม่ได้สัมผัสพื้นแต่ทว่าร่างกายของเขากลับพุ่งออกไปด้านหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ทั้งร่างกายของเขาดูราวกับเทพมังกรที่กำลังท่องทะยานผ่านมวลเมคาอยู่ก็ว่าได้ มังกรสะบัดหางกรงเล็บมังกรการเคลื่อนของหวังชงเปรียบได้กับมังกรที่ท่องทะยานไปทั่วอากาศทุกการเคลื่อนไหวของเขาเป็นเรื่องยากที่จะเข้าถึงมันจำเป็นต้องควบคุมกระดูกและกล้ามเนื้ออย่างแม่นยำด้วยเคล็ดวิชากระดูกมังกรหวังชงสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและยังสร้างความน่าเกรงขามออกมาอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันแม้ว่าหวังชงจะเคลื่อนไหวไปทั่วทั้งพื้นที่แล้วก็ตามแต่เขากลับทิ้งรอยเท้าไว้บนพื้นเพียง7รอยเท่านั้นรอยเท้าเหล่านี้สัมพันธ์กับกลุ่มดาวหมีใหญ่ที่อยู่บนท้องฟ้า สิ่งนี้ถูกเรียกว่าย่างก้าวดาราซึ่งเป็นกระบวนท่าย่างก้าวในเคล็ดวิชากระดูกมังกร เหยียบย่างตามตำแหน่งกลุ่มดาวการเคลื่อนไหวประดุจมังกรสิ่งนี้คือย่างก้าวดารา ลานกว้างของตำหนักตระกูลหวังยังคงเงียบสงัดไม่มีใครอื่นอยู่บริเวณใกล้ๆหวังชงจึงยังคงฝึกฝนเคล็ดวิชากระดูกมังกรอย่างต่อเนื่อง การหลอมกระดูกเพื่อเสริมแกร่งให้กับร่างกายของหวังชงนั้นแตกต่างจากคนอื่นๆ โดยทั่วไปแล้วคนอื่นๆจะกลืนโอสถลงไปพร้อมกับเริ่มฝึกฝนเคล็ดวิชาแต่ทว่าหวังชงกลับอมเอาไว้ในปากพร้อมกับดูดซับพลังของโอสถอย่างต่อเนื่องนี่เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยของเขาที่ใช้ในการฝึกฝนหลอมกระดูก แม้ว่าการกลืนโอสถลงไปโดยตรงจะสร้างลมปราณภายในได้สูงล้ำแต่มันก็ส่งผลเสียต่อร่างกายเนื่องจากพิษของโอสถมีอยู่มากเช่นกัน อย่างไรก็ตามสำหรับการอมเอาไว้และค่อยๆดูดซับพลังเช่นนี้แม้ว่าโอสถจะค่อยๆปล่อยพลังของมันออกมาก็ตามแต่พลังงานทั้งหมดก็จะถูกดูดซับเอาไว้โดยไม่สูญเปล่าไปแม้แต่นิดเดียวมันจึงเป็นวิธีที่สามารถดึงประโยชน์สูงสุดออกมาจากโอสถนั้นๆได้ ครืนเวลาได้ไหลผ่านไปอย่างช้าๆหวังชงได้กำชับเอาไว้ว่าห้ามคนอื่นเข้ามารบกวนเขาในวันนี้ดังนั้นเขาจึงได้รับอิสระในการฝึกอย่างมาก พลังงานจากโอสถไหลผ่านออกมาอย่างต่อเนื่องหวังชงสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของเขากำลังร้อนขึ้นทุกขณะเช่นเดียวกับที่รู้สึกได้ว่าร่างกายของตนกำลังแข็งแกร่งขึ้น โอสถกายาพิทักษ์สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายในการฝึกวรยุทธ์ได้และนี่ก็เป็นหัวใจสำคัญของมัน ไม่ว่าข้าจะฝึกเคล็ดวิชากระดูกมังกรได้สำเร็จหรือไม่ก็ตามแต่หลังจากที่ข้ากลืนโอสถกายาพิทักษ์และใช้เวลาฝึกไปสักระยะอย่างน้อยข้าจะต้องเข้าถึงขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4ได้ หวังชงครุ่นคิดขณะที่ใช้ย่างก้าวดาราออกมา ผู้ฝึกยุทธในขั้นต้นนั้นแบ่งออกเป็น9ขั้นซึ่งถูกเรียกว่าขั้นก่อกำเนิดลมปราณ9ขั้นในตอนนี้หวังชงอยู่ในขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ3ซึ่งเขาไม่อาจเทียบกับเว่ยหาวที่อยู่ในขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4ได้ดังนั้นจึงไม่ต้องกล่าวถึงเหยาเฟิงที่อยู่ในขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ9แม้แต่นิดเดียว มันเป็นเรื่องยากสำหรับเขามากหากว่าจะเข้าร่วมค่ายฝึกคุณอู๋ด้วยพลังบ่มเพาะขั้นนี้ ในตอนนี้ค่ายฝึกที่ยิ่งใหญ่ทั้ง3นั้นยังอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมเท่านั้นมีหลายคนคิดว่าค่ายฝึกทั้ง3นั้นถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเหล่าลูกหลานของตระกูลชั้นสูงเท่านั้นแม้แต่หวังยานก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน หวังชงรู้ดีว่าการคัดเลือกผู้เข้าร่วมฝ่ายฝึกทั้ง3นั้นจะต้องทำให้ทุกคนตกตะลึงมากแน่นอน เพราะจำเป็นต้องมีการบ่มเพาะพลังอยู่ในขั้นก่อกำเนิดระดับ4เป็นอย่างน้อยเรื่องนี้ทำให้เกิดความโกลาหลและการประท้วงอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามผู้ที่ควบคุมค่ายฝึกทั้ง3แห่งนี้ได้ตัดสินใจอย่างหนักแน่นไปแล้วและไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงกฎข้อนี้ได้ มันเป็นกฎที่ถูกกำหนดใช้และเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ เดิมทีแล้วการเข้ารับคัดเลือกกำหนดให้มีพลังบ่มเพาะอยู่ในขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4เท่านั้นแต่หลังจากนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็นระดับ5และระดับ6หากว่าหวังชงไม่สามารถเข้าค่ายฝึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกโอกาสที่เขาจะเข้าร่วมได้ก็ยิ่งลดลงไปมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้จิตใจของหวังชงก็สั่นไหวไม่เหมาะต่อการฝึกฝนอีกต่อไป หลังจากผ่านช่วงเวลาไปนานแค่ไหนไม่อาจทราบได้นั้นในที่สุดหวังชงก็ลืมตาตื่นขึ้น นี่เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าดวงอาทิตย์ยังคงลอยเด่นอยู่อย่างชัดเจนหวังชงไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเสร็จสิ้นการฝึกฝนรวดเร็วเช่นนี้แต่เดิมแล้วเขาคิดว่ากว่าเขาจะดูดซับพลังจากโอสถกายาพิทักษ์จนหมดนั้นเวลาคงจะต้องล่วงเลยไปถึงช่วงดึกแล้วมากกว่า การฝึกฝนของเขากลับเสร็จสิ้นเร็วกว่าที่คาดเอาไว้ราวกับว่าร่างกายของเขาเปิดกว้างรองรับพลังจากโอสถกายาพิทักษ์ได้อย่างยอดเยี่ยมก็ว่าได้ ในช่วงชีวิตที่แล้วหวังชงได้กลายเป็นจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่เขาได้เผชิญกับปัญหาและความผิดพลาดมากมายดังนั้นเมื่อมีโอกาสอีกครั้งเช่นนี้เขาจึงทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบ ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจก่อให้เกิดความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ คนทั่วๆไปนั้นแม้ว่าจะยืนด้วยท่าม้านานๆก็จะทำให้เกิดความเมื่อยล้าอย่างมากแต่ทว่าหวังชงที่เคลื่อนไหวมาตลอดเวลาเป็นระยะเวลานานนั้นเขากลับไม่รู้สึกเหนื่อยล้าแม้แต่นิดเดียว เกิดอะไรขึ้นหวังชงแหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความสับสน เขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขาตั้งแต่แรกที่ได้เผชิญหน้ากับเหยาเฟิงในโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาลร่างกายของเขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วผิดจากช่วงชีวิตที่แล้วอย่างมากเขาสามารถหลบหลีกการโจมตีเข้ามาหาเขาได้อย่างง่ายดายแม้ว่าความจริงแล้วเขาไม่ควรหลบได้ด้วยซ้ำก็ตาม เมื่อคิดย้อนกลับไปในตอนนั้นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ไม่ชัดเจนนักหวังชงจึงไม่ได้สนใจแต่อย่างใดแต่ทว่าในครั้งนี้มันต่างออกไปความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นชัดเจนขึ้นมาก โอสถกายาพิทักษ์สามารถช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายได้เท่านั้นไม่ได้ช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วขึ้น นอกจากนี้แล้วหากว่าโอสถกายาพิทักษ์สามารถซึมซับเข้าร่างกายได้ง่ายเช่นนี้แล้วทำไมข้าต้องให้คนไปเตรียมสมุนไพรเพื่อช่วยในเรื่องซึมซับมาด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ระลอกความสงสัยได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งหัวใจของหวังชงอย่างรวดเร็ว ในปัจจุบันความสามารถบนเส้นทางผู้ฝึกยุทธของเขาแตกต่างจากช่วงชีวิตที่แล้วอย่างมากหวังชงครุ่นคิดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดแต่เขาก็ยังไม่อาจหาเหตุผลที่ทำให้เป็นเช่นนี้ได้แต่อย่างใดหากเหตุที่ส่งผลให้เป็นเช่นนี้ได้คงมีเพียงอย่างเดียวนั่นคือการกลับมาอีกครั้งในช่วงชีวิตใหม่ของเขา จะต้องเป็นเพราะดาวตกนั่นหวังชงครุ่นคิดในใจหลังจากที่ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหวังชงได้ตรวจสอบร่างกายของตัวเองอย่างละเอียดแล้วแต่เขาก็ไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด สงสัยว่าเรื่องนี้คงยังเป็นปริศนาไปตลอดกาลหวังชงถอนหายใจยาวออกมาเพื่อผ่อนคลายความคิดแม้ว่าเขาจะยังไม่อาจเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็ตามแต่เขาก็ตระหนักถึงผลการฝึกฝนของเขาได้ ไม่เลวขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ3อีกเพียงไม่กี่ก้าวข้าก็จะก้าวสู่ระดับ4แล้วตราบใดที่ข้าฝึกฝนอีก 2-3 วันข้าก็น่าจะก้าวสู่ระดับถัดไปได้แน่หวังชงพยักหน้าเบาๆด้วยความสุขประโยชน์จากการดูดซับพลังจากโอสถกายาพิทักษ์นั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคาดเอาไว้มาก โดยทั่วไปแล้วโอสถกายาพิทักษ์จะสามารถช่วยเพิ่มพลังให้ได้เพียงแค่ครึ่งขั้นเท่านั้นอย่างไรก็ตามด้วยวิธีการของหวังชงมันกลับทำให้เขาสามารถดูดซับพลังได้อย่างเต็มที่และได้ผลตอบรับของพลังลมปราณภายในร่างกายที่มากขึ้น ภายในขั้นก่อกำเนิดลมปราณทั้ง9ระดับแบ่งออกเป็นพื้นฐาน3สิ่งคือกล้ามเนื้อเส้นเอ็นและกระดูกทุกส่วนล้วนมีความสำคัญมากเมื่อใดก็ตามที่ก้าวสู่ระดับ4ได้ร่างกายจะสามารถสร้างพลังลมปราณภายในขึ้นได้เมื่อถึงเวลานั้นจำเป็นต้องบ่มเพาะพลังลมปราณภายในร่างกายให้หนาแน่นและขยายให้ใหญ่ขึ้นจากนั้นก็จะเข้าถึงแก่นแท้ของขั้นก่อกำเนิดลมปราณได้ หวังชงครุ่นคิดบนเส้นทางของผู้ฝึกยุทธเมื่อก้าวสู่ขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4แล้วหากว่ามีร่างกายเส้นเอ็นและกระดูกที่ดีแล้วนั้นการบ่มเพาะพลังลมปราณภายในของคนนั้นๆจะรวดเร็วขึ้น ใน 2-3 วันต่อมาหวังชงยังคงฝึกฝนอยู่ภายในลานหลังตำหนักอย่างขมักเขม้นโดยไม่มีผู้ใดเข้ามารบกวนเขา คลืนใน3วันต่อมาขณะที่หวังชงยังคงฝึกฝนเคล็ดวิชากระดูกมังกรอยู่นั้นร่างกายของเขาก็ระเบิดคลื่นพลังกวาดออกมาโดยรอบอย่างกระทันหันหวังชงรู้สึกราวกับว่าโซ่ตรวนที่พันธนาการเขาเอาไว้ได้หลุดออกไปอย่างสิ้นเชิงขณะที่ร่างกายของเขาเปล่งประกายกล้าออกมา หวังชงสัมผัสได้อย่างชัดแจ้งว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมาก สำเร็จแล้วในเวลานี้หวังชงสัมผัสได้ถึงเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเขาพวกมันกำลังอัดแน่นไปด้วยพลังงานมหาศาลที่กวาดไปทั่วทั้งร่างกาย ขณะเดียวกันนั้นหวังชงก็เพ่งจิตของเขาไปที่จุดตันเถียนพร้อมกับสร้างพลังลมปราณขึ้นมาภายในร่างกายทันที ใช่แล้วความรู้สึกนี้แหละเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังลมปราณที่ก่อตัวขึ้นมาภายในร่างกายหวังชงก็กำหมัดแน่นด้วยความตื่นเต้น แม้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาก้าวสู่ขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4และยังไม่ใช่พลังที่สามารถสั่นคลอนแผ่นดินได้กับช่วงชีวิตที่แล้วของเขาก็ตามแต่หวังชงกลับรู้สึกมีความสุขสำหรับช่วงเวลานี้อย่างมาก ขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4ด้วยอายุ15ปีในที่สุดเขาก็สามารถทำในสิ่งที่ช่วงชีวิตที่แล้วเขาไม่สามารถทำได้ช่วงอายุ15ปีนั้นเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการหลอมกระดูกและสร้างรากฐานของร่างกายให้มั่นคง แต่เดิมแล้วเขาไม่มั่นใจแม้แต่นิดเดียวว่าจะสามารถข้ามขีดจำกัดของตัวเองขึ้นมาได้แต่ทว่าในตอนนี้สิ่งที่เขาคาดหวังก็เป็นจริงขึ้นมาในที่สุด ในระหว่างที่หวังชงกำลังตื่นเต้นยินดีอยู่นั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงจิตต่อสู้ที่พุ่งตรงเข้ามายังร่างกายของเขาอย่างกระทันหัน นั่นใครใบหน้าของหวังชงมืดมนลงอย่างรวดเร็วคลืนแต่สิ่งที่ตอบรับคำถามของเขากลับเป็นหมัดที่พุ่งตรงมายังเขาอย่างทรงพลังมันสร้างรอยแตกยาวบนพื้นของลานพร้อมกับที่เสียงระเบิดของอากาศแตกออกอย่างต่อเนื่องแทน พี่ชายลองรับหมัดของข้าดูหน่อยเวลาเดียวกับที่หมัดพุ่งตรงเข้ามานั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นนั่นทำให้หวังชงต้องตกตะลึงอย่างมาก น้องเล็กหวังชงไม่คาดคิดมาก่อนว่าคนที่ลอบโจมตีเขาจะเป็นน้องสาวของเขานางแอบเข้ามายังลานหลังตำหนักแทนที่จะเป็นมารดา อย่างไรก็ตามเขาไม่มีเวลาคิดเกี่ยวกับสิ่งนี้มากนักเขารู้จักน้องสาวของเขาดีหมัดของนางทรงพลังมากเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด แม้ว่าการบ่มเพาะพลังของนางจะไม่ได้สูงจนน่ากลัวก็ ตามแต่มันกลับถูกชดเชยได้ด้วยมหาพละกำลังมหาศาลที่มีมาตั้งแต่เกิดของนางด้วยพละกำลังนี้แม้แต่เหยาเฟิงที่มีการบ่มเพาะพลังอยู่ในขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ9ก็ยังทำได้เพียงคุกเข่าต่อหน้านางเท่านั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้องสาวของเขาไม่เคยออมมือให้กับใครมาก่อนแม้ว่าเขาจะรอดจากหมัดของนางมาได้ก็ตามแต่เขาก็จะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนที่34ช่างตีเหล็กจากตระกูลเว่ยตูมทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไปหวังชงไม่มีเวลาคิดให้มากความเขาก้าวเท้าออกไปด้านข้างด้วยย่างก้าวดาราพร้อมกับใช้กระบวนท่ามังกรท่องวารีที่เพิ่งเรียนรู้จากเคล็ดวิชากระดูกมังกรออกมา ความจริงแล้วหวังชงไม่มีทางหลบหมัดนี้ได้อย่างแน่นอนแต่เมื่อเขาก้าวสู่ขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4แล้วนั้นความรวดเร็วและการตอบสนองของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ตูมคลื่นพลังที่น่าสะพรึงกลัวกวาดผ่านห่างจากร่างกายของเขาออกไปเพียงไม่ถึงหนึ่งฝ่ามือเท่านั้นจริงๆแล้วหวังชงยังสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังที่กระแทกผ่านใบหน้าของเขาไปอย่างชัดเจน คลื่นพลังเหล่านั้นเปรียบราวกับใบมีดที่แหลมคมวาดผ่านใบหน้าสร้างความเจ็บปวดให้กับเขาไม่น้อย น้องเล็กนี่เจ้าจะทำอะไรหวังชงตื่นตระหนกกับหมัดของน้องสาวของตนมากเขาไม่ใช่ทั้งเหยาเฟิงและองครักษ์ของตระกูลเหยาหากว่าเขาถูกซัดด้วยหมัดนี้เขาจะต้องนอนพักฟื้นกว่าครึ่งเดือนแน่นอน อย่างไรก็ตามหวังชงกลับถูกมองข้ามไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ถูกต้องด้วยพลังของท่านตอนนี้มิควรหลบหมัดของข้าได้สิ ใบหน้าของบุตรสาวคนเล็กแห่งตระกูลหวังเต็มไปด้วยความสับสนหลังจากที่ซัดหมัดออกมาแล้วนางก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวแต่อย่างใดนางยังคงพึมพำอยู่กับตัวเองเบาๆพี่ชายเมื่อไหร่กันที่ท่านมีความเร็วเช่นนี้หวังเสี่ยวเหยาเงยหน้าขึ้นพร้อมกับกล่าวถามไปยังหวังชงนางรู้จักหวังชงดีด้วยความสามารถของพี่ชายที่นางรู้จักย่อมไม่มีทางหลบหมัดของนางได้แน่นอนนั่นหมายความว่าความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ยายเด็กคนนี้หวังชงทั้งโกรธทั้งขบขันในใจอย่างไรก็ตามเขาไม่อาจระบายความโกรธของเขาไปที่น้องสาวได้ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนเดียวหรือที่ก้าวหน้าท่านอ๋องซ่งได้มอบโอสถกายาพิทักษ์ให้กับข้ามันทำให้ความสามารถของข้าเพิ่มขึ้นมากโอ้เป็นเช่นนั้นเองชิชะหวังเสี่ยวเหยากล่าวพลางโบกมือไปมาพร้อมกับไม่ได้ให้ความสนใจต่อหวังชงอีก น้องเล็กทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่าเจ้าถูกท่านแม่กักบริเวณอยู่หรอกหรือ หวังชงกล่าวถามเมื่อก้าวสู่ขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4แล้วไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นแม้แต่ความรวดเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน นี่3 วันมาแล้วทำไมข้ายังต้องถูกกักบริเวณอีกล่ะ หวังเสี่ยวเหยากล่าวพลางมองไปที่หวังชงด้วยความไม่พอใจและก่อนที่นางจะจากไปนั้นนางได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่า จริงสิเจ้าหนูเว่ยมาหาท่านหากไม่ใช่เพราะเขาข้าคงไม่ได้มาที่นี่หรอก อะไรนะเว่ยหาวมาที่นี่งั้นหรือหวังชงโพล่งออกมาด้วยความยินดีเขาไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียวที่จะรีบออกไป แน่นอนว่าเว่ยหาวมาที่นี่พร้อมกับข่าวดี 3-4 วันหลังจากที่หวังชงไปยังโรงเตี๊ยมแปดเทพมานั้นเว่ยหาวได้ใช้ความกว้างขวางของตระกูลตามหาช่างตีเหล็กที่มีฝีมือมาช่วยหวังชงในการจัดการกับแร่ไฮเดราบาด ท่านพ่อไม่ค่อยให้ข้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานของตระกูลข้าต้องใช้ความพยายามมากทีเดียวกว่าจะขอท่านมาได้แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ช่างตีเหล็กที่ดีที่สุดแต่ก็น่าจะช่วยให้งานของท่านลุล่วงได้ท่านคิดเช่นไร เว่ยหาวพาหวังชงและหวังเสี่ยวเหยาไปยังทางตะวันตกของเมืองหลวงที่นั่นเป็นที่ตั้งของเหมืองลับเขากล่าวพลางชี้ไปที่ช่างตีเหล็ก12คนด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ชายทั้ง12คนเบื้องหน้านั้นมีร่างกายกำยำนิ้วมือของพวกเขาหยาบกร้านเพียงแค่มองจากภายนอกก็สามารถบอกได้ทันทีว่าพวกเขาเป็นช่างตีเหล็กที่มีฝีมือช่ำชอง เห็นได้ชัดว่าเว่ยหาวทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายไปอย่างเคร่งครัด ไม่เลวหวังชงกล่าวพลางพยักหน้ารับเบาๆข้าบอกท่านแล้วพวกเราเป็นพี่น้องกันดังนั้นท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านไหว้วานให้ข้าทำเว่ยหาวกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มพลางหัวเราะลั่นออกมา คุณชายหวังชง คุณชายหวัง ขณะเดียวกันนั้นชายผิวสีเหลืองแดงทั้ง 12 คนก็กล่าวพลางคารวะออกมาต่อหวังชงเพื่อแสดงความเคารพต่อนายน้อยของพวกเขา พวกเขาจึงแสดงความเคารพต่อพี่น้องชายนายน้อยพวกเขาเช่นกัน ขอบคุณเจ้ามากเว่ยหาว หวังชงกล่าวพลางตบลงบนไหล่ของเว่ยหาวด้วยความสุขแร่ไฮเดราบาดเป็นส่วนสำคัญที่สุดในแผนการของเขาด้วยช่างตีเหล็กทั้ง 12 คนจากตระกูลเว่ยเหล่านี้ในที่สุดเขาก็จะสามารถทำตามแผนการของเขาได้หัวใจของเขาเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นและความกระวนกระวาย กำไรที่จะได้รับจากการขายอาวุธที่ตีขึ้นจากเหล็กวู่จือนั้นสูงมากและไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีไปกว่าหวังชงอีกแล้ว ตอนนี้แร่ไฮเดราบาดเพิ่งปรากฏขึ้นเท่านั้นตราบใดที่เขาจัดการตามแผนการอย่างรอบคอบผลกำไรที่ได้รับกลับมาจะต้องสูงมากแน่นอน เว่ยหาวได้มอบสิทธิ์ในการสั่งการทุกอย่างให้กับหวังชง หวังชงไม่ได้กล่าวอะไรมากแต่อย่างใดเขาปลดชุดคลุมของเขาออกทำให้แร่เหล็กสีดำหลายก้อนซึ่งก็คือแร่ไฮเดราบาดกลิ้งลงมาบนพื้นทันที จากนี้ไปพวกเจ้าจะถูกแบ่งออกเป็น4กลุ่มข้ามีเพียงคำขอเดียวจากนี้ไปตลอด12ชั่วยามไฟในเตาหลอมจะต้องสว่างตลอดเวลาหวังชงกล่าวแม้ว่าหวังชงจะเป็นเพียงแค่เด็กอายุ15ปีก็ตามแต่ทว่าในช่วงชีวิตที่แล้วเขาก็เป็นถึงจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่แห่งต้าถังแม้แต่องค์จักรพรรดิก็ยังคงยำเกรงและยังฟังคำกล่าวของเขาเช่นกัน ขอรับคุณชายชงเหล่าช่างตีเหล็กขานรับออกมาอย่างพร้อมเพรียงครึกครึกคูมทันทีที่สิ้นเสียงตอบรับโซ่ขนาดใหญ่ก็ถูกดึงขึ้นฝาครอบขนาดใหญ่เปิดออกพร้อมกับคลื่นความร้อนกวาดออกมาภายนอกแพร่กระจายทั่วทั้งถ้ำอย่างรวดเร็วช่างตีเหล็กทั้ง12คนจากตระกูลเว่ยได้ก้าวเข้าไปประจำตำแหน่งของพวกเขา แม้ว่าหวังชงจะผ่านประสบการณ์มากมายในช่วงชีวิตที่แล้วของเขาก็ตามแต่ในช่วงชีวิตนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นการตีเหล็กมันจึงก่อให้เกิดคำถามมากมายในใจของเขา มันร้อนแค่ไหนเมื่อเห็นคลื่นความร้อนสีแดงเพลิงจากเตาหลอมแพร่ออกมาหวังชงก็ก้าวเข้าไปกล่าวถามทันที 2,300 องศาช่างตีเหล็กผิวสีเหลืองแดงกล่าวออกมาด้วยความภาคภูมิใจตระกูลเว่ยได้ว่าจ้างปรมาจารย์เฟิงสุยเพื่อค้นหาหินหนืดร้อนพิเศษชนิดนี้มา อุณหภูมิที่เกิดจากหินหนืดร้อนนั้นสูงกว่าความร้อนชนิดอื่นๆมากแม้แต่ภายในเมืองหลวงเองก็มีเตาหลอมที่ได้รับความร้อนจากหินหนืดแบบนี้เพียงไม่เกิน5ลูกเท่านั้น หากไม่ได้รับการขอร้องจากนายน้อยแล้วนั้นพวกเขาไม่มีทางเปิดเตานี้ขึ้นมาเพื่อคนนอกแน่นอน ร้อนเกินไปลดเหลือ 1,500 องศาอย่างไรก็ตามเขาไม่คาดหวังว่าหวังชงจะกล่าวพลางขมวดคิ้วแน่นเช่นนี้ นี่หัวหน้าช่างตีเหล็กผงะออกไปเล็กน้อยเขาไม่เข้าใจการกระทำของหวังชงแต่อย่างใดดังนั้นจึงรีบกล่าวแย้งขึ้นมาทันที แต่ว่าคุณชายชงหินหนืดเหล่านี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากมากมีหลายตระกูลที่พยายามค้นหามันแต่ก็มิอาจพบพานได้ยิ่งกว่านั้นในการถลุงแร่ยิ่งอุณหภูมิสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นทำตามที่ข้าบอกหวังชงกล่าวออกมาอย่างหนักแน่นนี่หัวหน้าช่างตีเหล็กตกตะลึงอย่างมากโดยปกติแล้วการถลุงแร่จำเป็นต้องใช้ความร้อนสูงยิ่งความร้อนสูงมากเท่าไหร่จะยิ่งทำให้สิ่งเจือปนหลุดออกไปมากเท่านั้น นี่เป็นความรู้พื้นฐานในการตีเหล็กเด็กคนนี้ที่ถูกเรียกว่าคุณชายชงนั้นเห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้อะไรเลย คนอื่นๆต่างก็ดีใจทั้งนั้นที่ได้พบกับหินหนืดเช่นนี้แต่ทว่าเขากลับสั่งให้ลดอุณหภูมิลงอย่างไม่คาดคิดดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าควรจะกล่าวอะไรออกมาอีกต่อไป อย่าพิรีพิไรทำตามที่คุณชายชงบอกก็พอ เว่ยหาวกล่าวแม้ว่าเขาจะไม่มีความเชี่ยวชาญในการถลุงและตีเหล็กก็ตามแต่เขาก็ตระหนักดีว่าหวังชงย่อมมีเหตุผลในการกระทำของเขา เฮ้อเมื่อได้ยินคำกล่าวของเว่ยหาวนายน้อยของพวกเขาแล้วนั้นหัวหน้าช่างตีเหล็กก็ทำได้เพียงทอดถอนใจออกมาเบาเขารู้สึกเสียดายอย่างมากที่แร่เหล่านี้กำลังจะเสียเปล่าแม้ว่าจะตีขึ้นรูปมาได้มันก็จะเป็นได้เพียงอาวุธที่ไม่มีคุณภาพเท่านั้น แม้ว่ามันจะไม่ใช่แร่ของเขาและที่นี่จะไม่ใช่ที่ของเขาก็ตามแต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียดายเช่นนี้ ปล่อยทรายหัวหน้าช่างตีเหล็กตะโกนขึ้นทันใดนั้นโซ่เหล็กด้านข้างก็ถูกดึงขึ้นทำให้ถังขนาดใหญ่เริ่มเอียงลงพร้อมกับมีเม็ดทรายจำนวนมากไหลลงมาภายในเตาหลอม ความร้อนภายในเตาหลอมนั้นไม่สามารถลดลงได้ด้วยการใช้น้ำมีเพียงการใช้ทรายเท่านั้นที่ทำให้ความร้อนของมันลดลงได้นี่เป็นสิ่งที่ช่างตีเหล็กของทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์คิดค้นขึ้นหลังจากลองผิดลองถูกนับครั้งไม่ถ้วนอีกทั้งมันยังเป็นวิธีที่ดีกว่าของชาวตะวันตกไกล เมื่อทรายเริ่มไหลลงมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนั้นอุณหภูมิของเตาหลอมก็เริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อความร้อนที่แผ่ขยายออกมาเริ่มลดลงจนได้ที่หวังชงก็พยักหน้าเบาๆด้วยความพอใจ แม้ว่าหวังชงจะไม่รู้จักวิธีการตีเหล็กก็ตามแต่เขารู้ว่าคุณสมบัติของแร่ไฮเดราบาดนั้นเป็นเช่นไร แร่ชนิดนี้แตกต่างจากแร่ชนิดอื่นๆอย่างสิ้นเชิงแร่ชนิดอื่นจะถูกถลุงได้ดีภายใต้ความร้อนสูงแต่สำหรับแร่ไฮเดราบาดแล้วนั้นมันจะถูกถลุงได้ดีที่สุดภายใต้ความร้อนที่ไม่เกินกว่า 1,000 องศาเท่านั้น หากว่าความร้อนสูงเกินไปมันจะทำให้ผลึกคาร์บอนในแร่ไฮเดราบาดหายไปอีกทั้งยังทำให้เอกลักษณ์ใบเลื่อยขนาดเล็กของเหล็กวู่จือถูกทำลายลงไปเช่นกันดังนั้นเมื่อถลุงเสร็จมันจึงจะไม่แตกต่างไปจากเหล็กทั่วๆไปแม้แต่นิดเดียว เนื่องจากคนส่วนใหญ่ไม่ได้รับรู้ความจริงในข้อนี้จึงทำให้ชาวอาหรับสามารถขายอาวุธที่ถูกตีขึ้นจากเหล็กวู่จือซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดพลาดได้ในหลายๆพื้นที่ การตีเหล็กวู่จือด้วยวิธีนั้นนับว่าเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีค่าอย่างสิ้นเปลืองมาก ในช่วงชีวิตที่แล้วของเขานอกจากชาวอาหรับและชาวตะวันตกไกลแล้วนั้นก็ไม่มีอาณาจักรใดสามารถตีเหล็กวู่จือที่แท้จริงขึ้นมาได้อีก ตอนนี้แร่ไฮเดราบาดเพิ่งปรากฏออกมาเท่านั้นหวังชงมั่นใจอย่างมากว่าแร่กว่าครึ่งหนึ่งที่ถูกขายออกไปนั้นจะเป็นเพียงความสูญเปล่า ตราบใดที่เขายังรักษาความลับนี้เอาไว้มันจะยังทำให้เขาครองความได้เปรียบเอาไว้อีกนานอย่างน้อยที่สุดก็ในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าที่เขาจะได้เปรียบมากกว่าชาวอาหรับ ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาจะกลายเป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ในการกว้านซื้อแร่ไฮเดราบาด มีความลับมากมายในการตีเหล็กวู่จือขึ้นมาจากแร่ไฮเดราบาดเป็นไปไม่ได้ที่จะตีเหล็กวู่จือขึ้นมาเพียงแค่ได้ครอบครองมันเท่านั้น หวังชงจะไม่แพร่งพรายความลับเหล่านี้ออกมาเว้นแต่ว่าจะจำเป็นจริงๆเท่านั้น อุณหภูมิของเตาหลอมลดลงถึง 1,500 องศาการถลุงแร่ไฮเดราบาดได้เริ่มต้นขึ้นในที่สุดแร่หลายก้อนที่ถูกนำมาจากเหมืองของชาวสินธุอันไกลโพ้นถูกโยนลงไปในเตาหลอมอย่างรวดเร็วเปลวเพลิงลุกฮือขึ้นจากพื้นผิวของหินหนืดส่งเสียงก้องกังวานทั่วทั้งถ้ำ ขณะเดียวกับที่หวังชงกำลังถลุงแร่ไฮเดราบาดอยู่ภายในถ้ำอย่างลับๆนั้นเขาไม่ได้รู้เลยว่าในสถานที่ที่ห่างออกไปนั้นเหยากวงยี่ได้สวมชุดเกราะหนักพร้อมกับกระชับดาบข้างเอวแน่นมันกำลังจะทำตามแผนการขั้นสุดท้ายของเขาแล้วในเวลานี้ ข้าจะต้องสร้างความบาดหมางระหว่างราชวงศ์ซ่งและตระกูลหวังให้ได้ แววตาของมันเปล่งประกายกล้าขณะที่นั่งอยู่บนหลังม้าศึก ไม่มีสงครามใดสมเหตุสมผลในทำนองเดียวกันนั้นไม่มีความเมตตาใดๆภายในราชสำนักเช่นกันแม้ว่าแผนการภายในโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาลของมันจะผิดพลาดไปเพราะสองพี่น้องตระกูลหวังก็ตามแต่มันก็ยังมีแผนการรองรับอยู่อีกชั้นหนึ่ง ตราบใดที่แผนการที่ชายแดนของเขาสำเร็จผลแล้วนั้นอ๋องซ่งจะต้องแตกหักกับตระกูลหวังแน่นอน ตราบใดที่อ๋องซ่งพลาดพลั้งอ๋องฉีจะสามารถขึ้นครองบัลลังก์ของราชสำนักได้เมื่อนั้นตระกูลเหยาของมันก็จะกลายเป็นไม้ใหญ่ไร้ผู้ต้านทานอย่างไม่ต้องสงสัย หากเป็นเช่นนั้นแม้ว่าบรรพบุรุษเฒ่าตระกูลเหยาจะจากไปตระกูลเหยาก็ยังสามารถรักษาอำนาจและความมั่งคั่งเอาไว้ได้อีกนาน เพื่อความสุขสบายของลูกหลานตระกูลเหยาแล้วนั้นทั้งมันและบรรพบุรุษเฒ่าตระกูลเหยาได้ฝ่าฟันความยากลำบากมานับไม่ถ้วนเพื่อให้แผนการจัดการกับตระกูลหวังคลอดออกมา ย่า เหยากวงยี่หนีบลำตัวของม้าแน่นพร้อมกับควบมันออกไปอย่างรวดเร็วทันที รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang